I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับคุณครูโยธินฉายแสง กันอีกครั้งนึงนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อาหารและโภชนาการที่เหมาะสม กับวัยนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็จะมา สอนในเรื่องความหมายของอาหารและโภชนาการกับ คุณค่าของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพ สาระการเรียนรู้นะครับจะมีทั้งหมด4สาระการเรียนรู้ด้วยกันนะครับในหน่วยที่3นี้ สาระที่3และสาระที่4นะครับเราก็จะมาเรียนกันในชั่วโมงถัดไปหรือคลิปถัดไปนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในสาระการเรียนรู้ที่1และสาระการเรียนรู้ที่2นะครับเรามาเริ่มดู สาระที่1กันเลยครับ ความหมายของอาหารและโภชนาการคืออะไรครับ อาหาร คือสิ่งที่กินเข้าไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้พลังงานแก่ร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายนะครับ มีภาวะโภชนาการที่ดีสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นข้าวเนื้อสัตว์ไข่ นม พืช ผักผลไม้รวมทั้งไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเอง นะครับ อันนี้คือความหมายของอาหารและโภชนาการนะครับ อาหารหลัก5หมู่คืออะไรครับ ประเทศไทยนะครับแบ่งอาหารเป็น5หมู่โดยจัดอาหารที่ ให้สารอาหารคล้ายกันเข้าไว้ในหมู่เดียวกัน เพื่อให้เรานะครับสามารถพิจารณาได้ว่ากินอาหารในแต่ละหมู่ ครบถ้วนเพียงพอกับความต้องการของร่างกายหรือไม่นะครับเรามาดูอาหารหลัก5หมู่กันครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูในหมู่ที่1ครับ หมู่ที่1มีอะไรบ้างครับนม ไข่เนื้อสัตว์ต่างๆถั่วเมล็ดแห้ง และงานะครับช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับในหมู่ที่1นี้ จะเรียกว่า โปรตีนนะครับหมู่ที่2ครับ สีม่วงนะครับหมู่ที่2สีม่วงข้าวแป้ง เผือกมันน้ำตาลนะครับในหมู่ที่2นี้ครับจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ โดยมีชื่อเรียกว่า คาร์โบไฮเดรตนะครับหมู่ที่2หมู่ที่3ครับ สีเขียวครับ พืชผักต่างๆนะครับ หมู่นี้ จะช่วยเสริมสร้างการทำงาน ของร่างกายให้เป็นปกตินะครับในหมู่ที่3ก็จะมีชื่อเรียกว่าเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะครับ พืชผัก นะครับต่างๆ ในหมู่ที่4ครับสีชมพูครับ หมู่ที่4ครับผลไม้ต่างๆนะครับให้ประโยชน์เช่นเดียวกับหมู่ที่3ครับ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะครับ ในหมู่ที่4ก็จะมีชื่อเรียกว่าวิตามินนะครับ และหมู่สุดท้ายครับหมู่ที่5น้ำมันไขมันจากพืชและสัตว์นะครับก็จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นของร่างกายในหมู่ที่5นี้ก็จะเรียกว่า ไขมันนั่นเองครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่ไปแล้วว่ามีอะไรบ้างในแต่ละหมู่นะครับต่อไปครับสารอาหารครับ สารอาหารคืออะไรครับ สารอาหารคือสารเคมีที่ประกอบอยู่ในอาหาร ที่ให้คุณค่าต่อร่างกายในด้านต่างๆได้แก่อะไรบ้างครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุและน้ำ สิ่งเหล่านี้นะครับคือสารอาหารนะครับที่ประกอบอยู่ในอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายของมนุษย์เรานะครับโภชนาการหมายถึงอะไรครับหมายถึง วิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับอาหารประโยชน์ของอาหารการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของอาหารที่กินเข้าไปแล้วเป็นสารอาหาร ซึ่งทำให้ร่างกายนะครับเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อให้เป็นการดำรงสุขภาพให้เป็นปกติอันนี้คือความหมายของโภชนาการนะครับมาดูคุณค่า ของอาหารและ โภชนาการต่อสุขภาพ อาหารถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตนะครับคนเราจำเป็นต้องกินอาหาร หลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้ได้รับสารอาหารอย่างหลากหลาย สารอาหารแต่ละชนิดมีประโยชน์และความจำเป็นต่อร่างกายทั้งด้านคุณค่าทางโภชนาการและปริมาณที่แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้น ทุกคนจึงต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อจะได้เลือกกินอาหารให้เพียงพอและเหมาะสมกับ สภาพของร่างกายนะครับการดำรงชีวิตประจำวันของเรา นะครับต่อนะครับคุณค่าของอาหารนะครับ 1ครับ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตการกินอาหารที่ครบส่วน คือการกินอาหารครบ5หมู่เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์นะครับ2ครับ เสริมสร้างอวัยวะ ของร่างกายที่สึกหรอทรุดโทรมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ 3 ครับ ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย 4 ครับ ช่วยควบคุมการทำงาน ของอวัยวะต่างๆของร่างกายให้ทำหน้าที่ตามปกตินะครับ 5 ครับ ช่วยสร้างภูมิต้านทาน โรคแก่ร่างกายนะครับ ทั้งหมดนี้ 5 ข้อนะครับ คือคุณค่าของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพนั่นเอง สรุปความหมายของอาหารและโภชนาการและ คุณค่าและความหมาย ความสำคัญของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพนะครับ ความหมายของอาหารและโภชนาการ คือ สิ่งที่กินไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ให้พลังงานแก่ร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายนะครับ ส่วนคุณค่าและความสำคัญของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพ ก็คืออาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรานะครับ คนเราต้องจำเป็นต้องกินอาหารที่หลากหลายนะครับ เพื่อได้รับ อะไรครับสารอาหารต่างหลากหลาย สารอาหารแต่ละชนิดก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ ความจำเป็น ต่อร่างกายทั้งด้านคุณค่าทางโภชนาการและปริมาณที่แตกต่างกันไปนะครับ สุดท้ายครับ อันนี้คือ QR code นะครับ แบบทดสอบ ความหมายของอาหารและโภชนาการกับ คุณค่าของอาหารและโภชนาการนะครับ เมื่อนักเรียนสแกน QR code นี้ไปแล้วก็จะเป็น Google Form นะครับ ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบนี้นะครับ ในวันนี้นะครับครูก็ได้สอนในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ อาหารและโภชนาการที่เหมาะสมกับวัยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับครูก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ให้ดูแลสุขภาพนะครับ ของนักเรียนนะครับ ให้เป็นปกตินะครับวันนี้นะครับครูก็ขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ แล้ว ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันที่โรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ